วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 สำหรับคลิปนี้ครับ โอ้โห เป็นฟุตบอลถ้วยนัดชิงชนะเลิศหลายคู่เลย ไม่ว่าจะเป็น FA ครับ DFB โพคาวหรือว่าเฟนคัพครับ วันนี้จัดไปเลย 3 คู่เน้น 3 ลีก คู่แรกครับทางด้านของศึก FA ครับอังกฤษนัดชิงชนะเลิศวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด head to head ในการพบกัน 5 เกมหลังครับเป็นทางฝั่งของแมนซิตี้ชนะได้ 4 เกม และเป็นแมนยูชนะได้ 1 เกม ส่วน 5 เกมหลังครับของทางฝั่งแมนซิตี้โหพวกเขาชนะ 5 เกมรวดเลย ส่วน 5 เกมหลังของทางฝั่งแมนยูครับชนะ 2 เสมอ 1 และก็แพ้ไป 2 เกม บอกเลยครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ในฉบับรอบชิง FA ครับถ้วยสุดท้าย อันทรงเก่าแก่และล้ำค่าของลีกอังกฤษ มันไม่ใช่งานยากสำหรับทั้งคู่แน่นอนครับ โดยเฉพาะแมนซิตี้ที่ต้องทำประตูให้ขาดเกิน 2 ประตู ซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วครับ มันควรจะเป็นอย่างนั้น เนื่องด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างบวกกับศักยภาพของทีมที่เหนือกว่าหลายระดับกว่าด้วย ความเป็นแมนยูครับ ซึ่งผลงานช่วงหลังจัดว่ากำลังมั่นใจครับ หลังจากคว้าชัยมา 2 เกมติด และกดไปถึง 5 ประตู นอกจากนี้ครับ เส้นทางในรอบ 8 ทีมเนี่ยพวกเขาก็ผ่านลิเวอร์พูลมาได้แบบพลิกนรกเลย เช่นเดียวกับรอบรองครับ ที่โอ้โหต้องไปชี้ชะตาจุดโทษกับโคเวนทรีแน่นอนครับ เจนจัดเรื่องต่อเวลาพิเศษขนาดนี้ และการยื้อใจเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามครับ เจอทีมแข็งแกร่งอย่างแมนซิตี้เนี่ยพูดตรงๆยังไงก็รอดยากด้วย weight ที่เปิดมา 1 ช่วงตัวครึ่งเนี่ยคิดว่าวันนี้แมนซิตี้น่าจะเอาให้อยู่ภายใน 90 นาที ฉะนั้นคู่นี้ครับยกให้แมนซิตี้ได้เลยครับ และคู่ต่อมาครับเดเบโพคาวศึกชิงถ้วยของทางฝั่งบุนเดสลีกาเยอรมัน ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับจะพบกับทางฝั่งของไกเซอร์สลาวเทน head to head ในการพบกัน 5 เกมหลังเนี่ยโหต้องย้อนไปเมื่อ 9 ปีที่แล้วเลย ซึ่งโหนัดนั้นก็เสมอกัน 0-0 ส่วนทางฝั่งของ 5 เกมหลังของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยโหพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดเพิ่งอกหักครับจากนัดชิงยูโรป้าแพ้ให้กับอตาลันตาแบบเละเทะ3-0 ส่วนทางฝั่งของไกเซอร์ครับ 5 เกมหลังของพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เชื่อซะเหลือเกินครับว่านัดนี้เลเวอร์คูเซ่นจะจัดหนักจัดเต็มใส่คู่แข่งแน่ๆครับ แม้ว่ากลางสัปดาห์จะเพิ่งอกหักในถ้วยยูโรปาลีกมาก็ตามอย่างที่บอกไปครับ วันนี้เป็นแรงกระตุ้นจูงใจให้ดีทำให้พวกเขากลับมาเน้นอีกครั้ง ยิ่งวันนี้ครับมีแววที่จะเห็นการปรับทัพใหม่อีกด้วยยิ่งมั่นใจว่าเกมนี้พร้อมระบายความเกรี้ยวโกรธใส่คู่แข่งแบบไม่ต้องสงสัยที่มั่นใจเช่นนี้ครับเพราะว่าคู่แข่งคือไกเซอร์ทีมที่มาจาก ลีกา2ของเยอรมัน ซึ่งแน่นอนครับว่าผลงานชื่อชั้น และขุมกำลังเนี่ยตกเป็นรองกว่าเยอะ ซึ่งมองดูแล้วครับวันนี้น่าจะพับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียว ฉะนั้นครับวันนี้เลเวอร์คูเซ่นน่าจะถล่มขาดยับแน่นอน ฉะนั้นให้ไปที่เลเวอร์คูเซ่นได้เลยครับ และคู่สุดท้ายครับเฟรนช์ครับของฝรั่งเศส ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับจะต้องพบกับทางฝั่งของโอลิมปิกลียง Head to Head 5 เกมหลังครับเป็นปารีสชนะได้ 3 เกม เสมอไป 1 เกม และเป็นลียงชนะได้ 1 เกม ส่วน 5 เกมหลังของฝั่งปารีสครับชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม ส่วน 5 เกมหลังของลียงครับพวกเขาชนะ 4 และแพ้แค่เกมเดียว คู่นี้ครับเลยบอกเลยว่านัดชิงฟุตบอลถ้วยฝรั่งเศส 2 ทีมนี้น่าจะดวลกันแบบมันสุดๆ กับการเล่นที่สนามกลาง อย่างที่บอกไปครับ 5 เกมหลังของ ทางฝั่งของปารีสเนี่ยโอ้โหก็ยังแข็งแกร่งต่อเนื่อง และวันนี้โอ้โหต้องมาพบกับทางฝั่งของลียงที่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาเองค่อนข้างเยอะ ต้องบอกครับนัดนี้เวทเนี่ยเปิดมา 1 ช่วงตัวเต็มๆไปทางฝั่งปารีสเนี่ยนั้นเป็นต่อว่ากันตามทรงบอลครับแชมป์ลีกนั้นดูดีกว่าพอตัวเกมส่งท้ายด้วยของคีเลียนเอ็มบัปเป้คงจะเก็บได้อีกถ้วยก่อนจะย้ายไปสโมสรใหม่ขณะที่ลียงครับฟอร์มยังรุ่มดอนอย่างที่เห็นได้ชัดครับตรงข้ามกันกับปารีสเลยคิดว่าวันนี้ปารีสน่าจะกดเพียงพอ1ประตูยืนพื้นหล่อลุ้นประตูที่2ได้เลยฉะนั้นคู่นี้ครับขอยกให้ทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วกันครับสรุป3คู่ที่ชื่นชอบวันนี้ครับคิดว่าแมนซิตี้จะคว้าแชมป์ FA ครับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นจะคว้าแชมป์เดเบโพคาวและปารีสแซงต์แชร์แมงจะคว้าถ้วยเฟรนช์คัพมาครองก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม VIP เจมเต็มข้อทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ